เยี่ยวโควิดมาเที่ยวนี้นี่นะทำแสบไปทั่วโลก แต่โอเคมันเกิดขึ้นแล้วช่างแม่งมัน คราวนี้จะมาตั้งหลักแก้ปัญหาและจะสู้กับมันยังไง ผมตัวผมเองคุยกับภรรยาแล้วผมบอกเลยนะว่าหนึ่งทรัพย์สินที่มีอยู่นะ ตัวไหนถ้าไม่จำเป็นนะ ขายแม่งให้มันหมด และเก็บเงินสดเข้ามาเก็บไว้กับตัวเองให้มากที่สุด ไปเที่ยวเมืองนอกตลอดชีวิตยังจะดีกว่าสองเครื่องเพชรเครื่องพลอยที่มีทั้งหลาย ถามจริงๆเหอะเอาไปขายร้านเพชรแล้วมันจะขายได้ไหมมันก็ไม่ซื้อ มันไม่มีทางซื้อเลย เพราะฉะนั้นไม่ซื้ออีกแล้ว กระเป๋าแบรนด์เนมซื้อไปเลยครับคุณผู้หญิงผมรักผู้หญิงทุกคนนะฮะใช้กระเป๋าสวยๆมีความสุข นาฬิกาเรือนสองเรือนสามเรือนก็พอ ก็โอเค ก็พอจะมีได้คอนโดถ้าเด็กเรียนหนังสือมหาลัยไม่ต้องไปซื้อฮะเช่าเอาชั่วโมงนี้นะฮะมีอะไรนี่นะเช่าเอาอย่าไปซื้อบ้านอย่าไปซื้อรถรถก็ใช้แกร็บเรามาใช้เงินกันแบบประหยัดแล้วเราจะอยู่รอดแล้วเราจะอยู่กันแบบมีความสุขตลอดชีวิตโควิดจะมากี่รอบเราก็จะไม่กลัวโย่